สวัสดีครับหมอเก่ง Channel เช้าวันนี้เรามาทำ ดี ซี เหมือนเดิมครับ ต้นส้มโอของสวนหมอเก่ง Channel ตามมาเลยครับต้นนี้ครับใคร เอฟ ซี ใครสั่งจองไว้ก็ ดูไว้เลยนะครับ นี่ครับส้ม เราทำ ดี ซี วันนี้ทำได้ห้าต้นครับ เช้าวันหยุดนะครับ วันนี้ครับ ต้นนี้ก็ออกลูกเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ทฤษฎี ดี ซี ทำสม่ำเสมอทำไปเรื่อยๆครับ วันนี้หมอเก่งทำได้ห้าต้นครับ นี่ครับ อันนี้มีห้าลูกเลยนะครับ ตรงนี้ครับ ออกลูกปีแรกครับ ทับทิมสยามครับ ต้นนี้ครับ ไม่ใช่ลูกข้างล่างห้าลูก ลูกที่หก ลูกที่เจ็ดอยู่นู่นครับ แล้วก็ต้นนี้ครับ หมอเก่งเอาไปแล้วครับ เมื่อวานนี้ครับ หนึ่งลูกน่าจะแก่แล้วครับ เดี๋ยวรอชิมดูนะครับ นี่ครับ ต้นส้มโอทับทิมสยามลูกก็ดูสวยงามนะครับ ถึงแม้ นึกว่าเมื่อวานฝนจะตกว่าให้ไม่ตกครับ มาดูเราต้อง ใช้ความเพียรนะครับ ในการเอ๊ะต้นนี้ออกลูกหรือยังเอ่ย ติดลูกยังลูก โอ้โห สองลูกนะครับ ต้นนี้ครับ สามลูกครับ นี่ครับ สวนหมอเก่งเช้านี้นะครับ ขอบคุณครับ บรรยากาศเช้านี้สวนหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ